เจ้าลูกหมอ เจ้าจงออกมา ถ้าเจ้าไม่ออกมา ข้าจะเป่าบ้านเจ้าให้กระจุย จากนั้นบ้านลูกหมูก็กระจุยแต่ลูกหมูวิ่งหนี วิ่งหนีไปอยู่บ้านบ้านไม้หลังที่สอง อ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย อยู่ที่ทัพฟ้า-คาเฟ่ ใช่ไหมเป็นคาเฟ่ที่อยู่ทางเข้าสนามบินพิษณุโลก ไปเราไปดูกันว่าจะมีอะไรมั่งอ่ะตามฟาร์มไปดูเลย อ้าวลืมบอกไปวันนี้ <laughs> วันนี้เรามีใครวันนี้พาพาปู่มาด้วยใช่ไหมอ่าฟางจะเป็นคนพาปู่เที่ยวนะอ่ะโอเค ไปดูกันเลย อ่ะอันนี้ที่แรกใช่ไหมฟาง ตอนนี้ฟางพาเพื่อนๆมาดูอะไรเนี่ย
อาหนึ่งยักษ์
เครื่องบินยักษ์ไหนดูสิเดี๋ยวพ่อถอยไปให้ดูให้เพื่อนๆดูก่อน โอ้โห โอ้โหอันนี้เป็นเครื่องบินที่ปลดประจำการนะครับเอามาให้จอดไว้ให้เด็กๆดู ลำใหญ่มาก เอาพาเพื่อนๆดูเครื่องบินลำนี้ก่อนลำทหารเนี่ย โอ้โห ลำนี้มันเป็นไง และลำนี้ ลำนี้อุ้ย ฟางเหลือบไปเห็นตรงนู้นมีของเล่นขายเอาแล้วแทนที่จะดูเครื่องบิน เครื่องบินลำนี้มันมันทำไมได้มันขึ้นได้ใช่ไหม ไหนพาเพื่อนๆขึ้นไปดูหน่อยสิ
เพราะมันมีฮิปโปด้วย
เออมีที่เป่าด้วยเดี๋ยวเข้าไปซื้อพาเพื่อนๆดูเครื่องบินก่อนค่ะ ดูลำนี้เนาะไป เราขึ้นไปดูข้างบนกันว่าจะมีอะไรมั่ง อย่างแรกเลย ขี้นก <laughs> โอ้เราสามารถมานั่งขับเครื่องบินได้เพื่อนๆตรงนี้ โอ้โหอันนี้
เห็นไหมเยอะเล
<laughs> นั่นไง
ย
ได้ของเล่นเลย
ตรงนี้นะลูกอย่าจับตรงนี้เดี๋ยวหก จับบนบน โอ้ใหญ่จังเลย
โอ้มีของเล่นขายด้วยขายทุกวันไหมครับที่นี่
จ้า ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ฟังได้อะไรมาเนี่ยบอกเพื่อนๆซิได้อะไรคะเนี่ย บับเบิ้ล มันเล่นยังไงเล่นเพื่อนๆดูหน่อยสิ ว้าว สวยมากเลยใช่ไหม โอ้โหลอยเต็มเลยเนี่ย โอ้โหโซนนี้เป็นโซนบ้านใช่ไหม โซนบ้านใช่ไหม <laughs> อ่ะ จากนั้น เจ้าลูกหมูก็ได้สร้างบ้านจนเสร็จ แล้ววันหนึ่ง ก็มีหมาป่าเดินมา แล้วพูดว่า เจ้าลูกหมู เจ้าจงออกมา ถ้าเจ้าไม่ออกมา ข้าจะเป่าบ้านเจ้าให้กระจุย จากนั้นบ้านลูกหมูก็กระจุยเจ้าลูกหมูวิ่งหนี <laughs> วิ่งหนีไปอยู่บ้านบ้านไม้หลังที่สองอ้าวไปแอบเลย เจ้าลูกหมู เจ้าจงออกมา ถ้าเจ้าไม่ออกมา ข้าจะเป่าบ้านเจ้าให้กระจุย จากนั้นบ้านเรา แล้วลูกหมูวิ่งไปไหนต่อ ฮะเอาเอาลูกหมูวิ่งขึ้นบ้าน ใช่ไหมขึ้นได้ไหม เอาไม่ทันละโดนหมาป่ากัดตูดแน่เลย <laughs> บ้านหลังที่มีปูนมีมด ทำให้ลูกหมูเข้าไม่ได้และโดนหมาป่ากัดคองำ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 ฮะ ได้ไหม บ้านต้นไม้ ชั้นที่สามนี่ ต้องคอยดูแลนะครับเด็กๆเพราะว่าสูงมาก ฟังอย่าวิ่งนะวิ่งไม่ได้นะ โอ้โห วิ ฟังพ่อเจอกำไลข้อมือ อ่าเอามาใส่ <laughs> เร็วๆไม่ใช่ขี้มันคือกำไลข้อมือเอาใส่ตรงข้อมือเอาข้อมือมาใส่สิ
ไม่ใช่มะพร้าว
ฮะ มะพร้าวตรงไหนอุ้ย อุ้ยเสียงเครื่องบินขึ้น เพื่อนๆ เอาแล้วเราจะเห็นไหมเนี่ย น้องเครื่องบินมันบินไปไหนอะ
ไม่ว่า
เอา <laughs> บินไปไหนไม่รู้เหรอ ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเราไปดูโซนอื่นกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการให้อาหารปลานะครับตรงเนี้ย ไหนปลาเยอะไหมโอ้ ปลาเยอะมาก นั่นนะ อ้าวเพื่อนๆวันนี้เนาะฟางก็พาปู่มาเที่ยวทัพฟ้า-คาเฟ่ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ฟางจะขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกด
ได้
กด
ได้
<laughs> กดไลค์กดแชร์ อ่าเป็นกำลังใจให้ฟางด้วยค่ะอ่าเดี๋ยววันหน้าฟางไปไหนฟางจะบอกอีกทีนะคะติดตามด้วยค่ะบ๊ายบายเออปู่บ๊ายบายอ่ะจุ๊บจุ๊บ อืม